ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้า วันนี้อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ด นะครับ จะประกาศปีแห่งความโปรดปรานได้อย่างไร ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกทุกทาง เอเมนเราจะอ่านด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ด นะครับ ข้อที่หนึ่งพระวิญญาณของพระยาเวห์องค์เจ้านายทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระยาเวห์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจ พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อปลดปลอบโยนคนชอกช้ำใจและเพื่อประกาศอิสรภาพ แก่บรรดาเชลยทั้งประกาศการเปิด เรือนจำแก่ผู้ที่ถูกจำจอง พระเจ้าทรง เปิดเผยให้มนุษยชาติได้รู้ว่า จะมีผู้หนึ่งที่ได้รับการเจิมจะมีผู้หนึ่งมา ปลดปล่อย คนที่ถูกจองจำ ปลดปล่อยคนที่เผชิญกับความยากลำบากปลอบโยนคนที่ทุกข์ใจ นั่นก็คือพระเมสสิยา พระเยซูคริสต์นั่นเอง พระองค์เป็นผู้รับการเจิมนะครับพี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมพันธสัญญาใหม่ นะพระกิตติคุณเราจะเห็นว่าพระเยซู รับบัพติศมาในน้ำนะ พระเยซู เป็นคนบาปอย่างนั้นแหละ พระเยซู เกิดมาในบาปแล้วจะต้องบัพติศมา ชำระล้างบาปอย่างนั้นเลยไม่ใช่นะครับ พระเยซูเป็นมนุษย์ที่ บริสุทธิ์เพียงผู้เดียว และทำไมพระองค์จึงต้อง บัพติศมาในน้ำ หลายๆคนก็อธิบายบอกว่าเป็นแบบอย่างให้กับเราที่จะบัพติศมาในน้ำด้วย นะครับแต่เมื่อเราดูตรงนี้บริบททั้งสิ้นแล้วเนี่ยนะครับเป็นการเจิมเป็นการสถาปนางานของพระเยซูที่จะเริ่มขึ้นในโลกนี้ เป็นการสนาเป็นการเจิมนะในเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะสันธานเหมือนนกพิราบลงมา พระเจ้าพระบิดาบนสวรรค์ได้ตรัสว่านี่คือ บุตรของเรา เราโปรดปราน พระเจ้าทรงเจิมพระเยซูคริสต์ขึ้นมา ในพันธสัญญาใหม่ผู้ที่รับการเจิมเนี่ยก็คือพระเยซู พระองค์ทรงรับได้รับการรับรองแล้วก็ ให้ทำงานที่ยิ่งใหญ่ก็คือปลดปล่อยผู้คน จากความทุกข์ยากลำบาก ปลดปล่อยผู้คนจากการถูกจองจำนะครับเราไม่ได้ติดคุกแต่ว่าเรากำลังติดคุกทางความคิด มุมมองติดกับดัก หลายสิ่งหลายอย่างนะครับบางทีอบายมุข ยาเสพติดการพนันนะครับนะหวยเบอร์โอ้ มัดเรานะเราหลุดไม่ได้ พระเจ้าให้พระให้พระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อที่จะปลดปล่อยคนที่ถูกจองจำเหล่านี้ นะครับพระเยซูคริสต์เจิมพระเยซู พระเจ้าเจิมพระเยซูคริสต์เพื่อนำข่าวดีมายังคนที่ทุกข์ใจ คนที่ลำบากโอ้มันจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้กี่ชาติแล้วก็ภพหน้าชาติหน้ามันจะไปอยู่เป็นแบบไหน ชาตินี้ก็ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปเยอะนะครับยุงมาก็ตบ เกิดชาติหน้าจะเป็นยุงหรือเปล่าทุกข์ใจมากพระเยซูมาเพื่อที่จะประกาศข่าวดีกับคนทุกข์ใจเหล่านี้ เอเมน ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ สองเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระยาเวห์และประกาศวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้าของพวกเราเพื่อชูใจทุกคนที่ไว้ทุกข์ พระเยซูมาเพื่อที่จะประกาศ ปีแห่งความโปรดปราน ปีที่พระเจ้าประทานพระพรปีที่พระเจ้าให้อิสรภาพปีที่พระเจ้าให้สันติสุขและความชื่นชมยินดีพี่น้องครับเป็นปีไหนทุกวันเวลาคือปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า พระองค์ทรงให้การแก้แค้นซาตานวิญญาณชั่วมันครอบงำโลกใบนี้ความคิดจิตใจของมนุษย์และมันนำมนุษย์เนี่ยไปทำในสิ่งที่ผิดนะพี่น้องครับเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือโกหกนะ ซาตานเป็นพ่อแห่งการโกหกพ่อแห่งการมุสา มนุษย์จึงโกหกเก่งมนุษย์จึงอยู่ภายใต้การครอบงำของการโกหก นี่คือ สิ่งที่มนุษย์ทำต่อ ขออภัยสิ่งที่ซาตานเนี่ยทำกับมนุษย์และวันหนึ่งมนุษย์ก็ต้องรับโทษ ของความบาปนี้ในบึงไฟนรกแต่พระเยซูมาเพื่อแก้แค้นมาเพื่อที่จัดการมาที่เพื่อที่จะเอาชนะมาเพื่อที่จะให้เราได้มีชัยชนะต่อความตายต่อซาตานวิญญาณชั่วต่อโลกต่อเนื้อหนัง นี่คือข่าวดีพระเยซูมาเพื่อที่จะจัดการ แก้แค้นให้กับเราข้อที่สาม เพื่อจัดเตรียมให้กับพวกที่ไว้ทุกข์ในศิโยนคือให้มงกุฎแทนขี้เถ้าแก่พวกเขาและให้น้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์เสื้อคลุมแห่งการสรรเสริญแทนจิตวิญญาณที่ท้อแท้แล้วคนจะเรียกพวกเขาว่า ต้นโอ๊กแห่งความชอบธรรม ที่พระยาเวห์ทรงปลูกไว้ เพื่อสำแดงพระสิริของพระองค์ เขาทั้งหลายจะสร้างสิ่งที่ปรักหักพังโบราณขึ้นใหม่ เขาจะซ่อมเสริมที่ทิ้งร้างแต่เก่าก่อนขึ้น เขาจะซ่อมบรรดาเมืองที่พังแล้วขึ้นมาใหม่ คือที่ซึ่งร้างมาหลายชั่วอายุคน แล้วนั้น พวกคนแปลกหน้าจะยืนเลี้ยงฝูงแพะแกะของพวกท่าน คนต่างด้าวจะเป็นคนไถนาและเป็นคนแต่งเถาองุ่นของท่าน พระเจ้าจะให้การรื้อฟื้นนะจิตใจชีวิตที่โอ้ถูกทอดทิ้งถูกปล่อยปละละเลยนะกลายเป็นที่ของเอ่อสิ่งมึนเมายาเสพติดที่ของชีวิตที่กลายเป็นที่ของความเครียดแค้น ความเป็นศัตรูกัน นะครับของความทุกข์พระเจ้าจะรื้อฟื้นเป็นเหมือนเมืองเป็นเหมือน สวนองุ่นที่กลับมาฟื้นฟูใหม่กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี นะครับพระองค์จะสร้างใหม่ ข้อที่หก แต่พวกท่านจะได้รับการขนานนามว่าปุโรหิตของพระยาเวห์คนจะพูดถึงท่านว่าเป็นผู้ปรนนิบัติของพระเจ้าของพวกเรา ท่านทั้งหลายจะรับประทานความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติและท่านจะ อวดโดยความร่ำรวยของพวกเขาพระเยซูคือมหาปุโรหิตปุโรหิตหลวงและเราทุกคนก็เป็นปุโรหิต ก็คือปุโรหิตเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้กลางไปถึงพระเจ้านะใครจะมาขออธิษฐานสารภาพหรืออะไรก็แล้วแต่ถวายเครื่องสักการบูชาแล้วแต่ปุโรหิตจะเป็นผู้ทำแต่พระเยซูได้ทำที่ไม้กางเขนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระองค์ทรงเป็นปุโรหิตหลวงแล้วก็ทำให้เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าสารภาพบาปกับพระเจ้าได้โดยตรงไม่มีคนกลางอีกต่อไปพระองค์ทรงให้เราได้ชื่นชมกับ ทรัพยากรทั้งหลายในโลกใบนี้นะครับพระองค์จะเตรียมไว้ให้พวกเราข้อที่เจ็ด แทนความ อายของพวกท่าน ท่านจะได้รับ เกียรติสองเท่าแทนความอดสูเขาทั้งหลายจะเปรมปรีในส่วนแบ่งของเขาเพราะฉะนั้นพวกเขาจะได้กรรมสิทธิ์เป็นสองเท่าในแผ่นดินของเขาความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา เพราะตัวเรา ยาเวห์รักความยุติธรรมเราเกลียดการโจรกรรม และการอธรรมเราจะให้ค่าตอบแทนแก่พวกเขาอย่างเหมาะสมและเราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเขาเอเมนเชื้อสายของพวกเขาจะเป็นที่รู้จักกันในบรรดาประชาชาติและลูกหลานของเขา ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายทุกคนที่เห็นพวกเขาจะจดจำเขาได้ว่าเขาเป็นเชื้อสายที่พระยาเวห์ทรงอวยพรฮาเลลูยา ข้าพเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระยาเวห์ใจของข้าพเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงสวมเสื้อผ้าแห่งความรอดให้ข้าพเจ้า พระองค์ทรงคลุมข้าพเจ้าด้วยเสื้อคลุมแห่งความชอบธรรม เหมือนเจ้าบ่าวที่โพกศีรษะ เป็นแบบปุโรหิต และเหมือนเจ้าสาวที่แต่งตัวด้วยเพชรพลอย เสื้อแห่งความชอบธรรมจะเป็นของเรา เพราะว่าแผ่นดินทำให้หน่อของมันงอกขึ้นมาและสวนทำให้สิ่งที่หว่านในนั้นงอกขึ้นมาอย่างไรพระยาเวห์องค์เจ้านาย จะทรงทำให้ความชอบธรรมและการสรรเสริญงอกขึ้นมาต่อหน้าประชาชาติทั้งหมดอย่างนั้นฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าทรง ประทานพระเยซูคริสต์ ผู้ได้รับการเจิมเพื่อที่จะ เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป พระองค์ทรงมาปลดปล่อยพระองค์ทรงมาประกาศข่าวดี พระองค์ทรงมา ให้ผู้คนได้สันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี เราได้รับ ความรอดแล้วเราได้รับชีวิตนิรันดร์แล้ว เราได้รับข่าวประเสริฐเราได้อยู่ในทางของพระเยซูแล้วพี่น้องครับ แล้วเราจะบอกคนรอบข้างประกาศให้กับคนรอบข้างที่ยังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากที่เขายังอยู่ในความมืดอยู่ในพันธนาการต่างๆได้อย่างไรเราจะประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าออกไปให้กับผู้คนได้อย่างไรเราจะต้องให้พระเยซูเป็นเจ้าในชีวิตของเรา เป็นศูนย์กลางชีวิตของเราเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตของเรา เป็นผู้นำชีวิตของเราที่จะไป ถ้าเราทำด้วยกำลังของความเป็นมนุษย์ทำเพราะว่าเงินเพราะว่าปัจจัยเพราะว่า ชื่อเสียงกิตติยศพี่น้องครับ ไปได้ไม่กี่น้ำนะครับแทนที่จะประกาศปีแห่งความโปรดปรานเนี่ยมันจะประกาศอย่างอื่น แทนที่จะทำให้คนชื่นชมยินดีได้รับการปลดปล่อยเขาจะได้รับ ความทุกข์ที่มากกว่าเดิม พระเจ้าทรงจัดเตรียมพระเยซูพระองค์ทรงประทานพระเยซูพระองค์ทรงให้พระเยซูลงมา พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะเคลื่อนเราแล้วก็นำเรา ในการประกาศข่าวประเสริฐประกาศข่าวดี เราไม่สามารถที่จะทำด้วยกำลังของมนุษย์เราได้ มีคนจำนวนมาก ต้องการที่จะประกาศข่าวประเสริฐต้องการพูดพี่น้องครับมันมีรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างที่ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราผมพูดแบบนี้จะเข้าใจยากก็คือเราก็ต้องทำลงไปแค่นั้นแหละครับ นะเชื่อฟังแล้วก็ทำพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราและให้เราเข้าใจ นะครับมีคนจำนวนมากที่ เขาคิดว่าเขาประกาศ ให้คนในครอบครัวให้คนในบ้านมาถึงความรอด แต่เพียงแค่เขาชวนมาเชื่อ ชวนมาหาชวนมาโบสถ์ชวนไปเข้ากิจกรรมเข้านี่ นั่นไม่ได้เป็นการประกาศไม่ได้เป็นการประกาศเลยแค่ชวนแต่การประกาศก็คือการพูด รายละเอียดของข่าวประเสริฐว่า พระเยซู มาทำอะไรบ้าง และในบริบทของคนทั่วไปที่เขาเจอความทุกข์ยากลำบากที่เขาต้องการเนี่ยคืออะไร และพระเยซูได้จัดเตรียมคำตอบเหล่านั้นอย่างไรอธิบายให้กับเขา อธิบายพูด ให้กับเขาประกาศให้เขาคือณเวลานี้นะครับ คนไทยไม่ได้ยินข่าวประเสริฐเลยนะครับ คนไทยได้ยินแต่ชวนเขามาเชื่อพระเยซูแค่นั้นเอง แต่เขาไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คนไทยอยู่ในบริบท ที่เขามีข้อมูล มีรายละเอียดเนี่ยตลอดชีวิตของเขาเขาอายุห้าสิบปีก็คือเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยสะสมอยู่ในชีวิตของเขาห้าสิบปี แต่เราจะให้เขามาเชื่อพระเยซูโดยที่ไม่ได้ให้รายละเอียด ไม่มีทางเป็นไปได้เราแค่ให้รายละเอียดแล้วก็ประกาศเรื่องราวพระเยซู บอกรายละเอียด เราจะต้องพูด รายละเอียดด้วยตัวเราเอง นะครับเราจะประกาศปีแห่งความโปรดปรานแบบนั้นมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าวันนี้คุณประกาศความโปรดปรานแล้วอย่างไรบ้าง เราประกาศอย่างไร เราแค่ชวนเขามาเชื่อชวนเขามาร่วมกิจกรรมชวนเขามา ไม่ใช่นะครับนะเราประกาศอย่างไรบ้างในเวลานี้นะครับ นี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เนื้อหารายละเอียดที่เราจะต้องพูดมีอะไรบ้างไม่ใช่พูดแบบไร้ทิศทาง ไม่พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปพูดมาไม่ได้พูดถึงพระเยซูแต่พูดถึงความดีของตัวเองกลายเป็นโอ้อวดนะตัวเองขึ้นมา พี่น้องครับเราไม่ได้ประกาศเลย เราจะไม่ได้ไปถึงการประกาศความโปรดปรานของพระเจ้าถามตัวเองว่าเราได้ประกาศความโปรดปรานของพระเจ้าให้กับคนรอบข้างให้กับคนในชุมชนหมู่บ้านในคนแค่ไหนอย่างไรบ้าง จะประกาศความโปรดปรานอย่างเกิดผลได้อย่างไร ไปลองพระเยซูเป็นผู้ทำให้เกิดผลพระเจ้าเป็นผู้ทำผลเพียงแค่เราเชื่อฟังแล้วก็ทำแบบง่ายๆพึ่งพระเยซูแล้วก็ออกไปพูดเรื่องราวของพระเยซู พระเยซูที่ทำกิจในชีวิตของคุณบอกไปเล่าออกไปนะครับแค่นั้นเองนะครับ และพระองค์ก็จะให้เราไม่ต้องไปคิดว่าโอ้เราจะต้องมีผลอย่างนั้นมีผลอย่างนี้เราจะต้องทำให้มีผลผล ไม่ใช่นะครับเราทำสิ่งที่พระเยซูให้เราทำแค่นั้นเอง นะครับ ไปรดน้ำไปพรวนดินไป เลยนะพระเยซูก็จะทำให้เกิดผล พระองค์จะให้บรรลุใหม่แล้วคนรอบข้างก็จะได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระเจ้าและที่เขาได้รับไม่ใช่เพราะว่าคำพูดหรือวาทศิลป์ของเราแต่เพราะพระเยซูสัมผัสเขาแล้วก็ให้เขาได้พบกับพระองค์เป็นการส่วนตัว จะบอกคนรอบข้างให้มารับความโปรดปรานจากพระเจ้าได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ อย่างที่บอกก็คือเราจะอยู่ๆเราก็พูดเขา นั่นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือ เราเดินในชีวิตแห่งความโปรดปรานของพระเจ้า เราดำเนินชีวิตแห่งสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีของพระเจ้าเรามีพระเยซูผู้รับการเจิมอยู่ในชีวิตของเราและพระองค์ทรงให้เราเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะครับจนคนรอบข้างเนี่ยเขาเห็นพยานชีวิตจริงๆว่าพระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระเยซูทำให้ชีวิตของเราเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้อยู่กับใครก็อยู่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่คนรอบข้างก็จะเห็นเอ๊ะชีวิตของคุณเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะครับทำไม มีความชื่นชมยินดีไม่เคยเห็นมีความทุกข์อะไรเลยนะครับถึงแม้คุณเจอปัญหาแต่ทำไมคุณยังมีพลังแล้วก็ก้าวต่อไปได้พี่น้อง พระเยซูครับบอกกับเขาว่าพระเยซูเป็นผู้รับการเจิมอยู่กับเราแล้วก็ให้เราได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระองค์ คุณต้องการได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ขอให้คุณได้ฟังข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูเมื่อเขาฟังแล้วก็ต้อนรับพระเยซูพี่น้องครับเขาก็จะได้มาถึงความโปรดปรานของพระเยซู มาถึงความโปรดปรานของพระเจ้าผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและเขาก็จะเป็นชีวิตที่ประกาศความโปรดปรานของพระเจ้าออกไปให้กับคนรอบข้างโดยเช่นเดียวกัน ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดจากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนเราแล้วก็นำเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ให้เราได้อยู่ในความโปรดปรานของพระองค์และที่จะประกาศความโปรดปรานของพระองค์ออกไปให้กับคนรอบข้างมากมายที่อยู่ในความทุกข์ยากลำบากพระองค์เจ้าค่ะเราต้องการพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะเติมเต็มให้กับพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ หากว่า ข้อคิดในเช้าวันนี้ เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปนะครับขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป